วันนี้ผมมี 4 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะย้ายไฟล์จาก Google Drive ไปยัง KKU Storage จะมีวิธีไหนกันบ้าง ไปชมกันเลย ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการติดตั้ง Google Drive File Stream นะครับ โดยเข้าไปที่ Google และพิมพ์ไปว่า Google Drive File Stream เลือกไปที่อันแรกได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเลือกมาที่ดาวน์โหลด โอเคครับ หลังจากที่เรานะครับติดตั้ง Google Drive เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาโหลด Qsync กันนะครับ โดยพิมพ์ไปว่า Qsync ดาวน์โหลดครับผม เลือกอันแรกได้เลย ก็เลือกมาที่ Qsync ตามด้วยดาวน์โหลดครับผม หลังจากที่เราดาวน์โหลดทั้ง 2 โปรแกรมมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี Qsync กับ Google Drive นะครับ ให้เรากดติดตั้งนะครับ ทั้ง 2 โปรแกรมนี้ลงเครื่องได้เลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Google Drive เสร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรานะครับกดติดตั้ง Qsync นะครับ ก็จะขึ้นให้เราเลือกภาษานะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ กด next ครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กด next ไปต่อไปได้เลยครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการเลือกนะครับว่าเราจะเอาไฟล์นะครับ บันทึกไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็จะเลือกไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ install ได้เลยครับ รอสักครู่ครับ โอเคครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็กด finish ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากด finish เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลือกที่ global นะครับ และกด apply ครับผม กด next ได้เลยครับ next ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และกด finish ครับ กดติ๊กถูกครับ กดโอเค โอเคครับผม หลังจากจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากรอก IP ของเราไปนะครับ โดยให้ใส่ตามนี้นะครับ 202.28.116.250 ต้องใส่ตามนี้เท่านั้นนะครับ และ username นะครับ ให้ใส่เป็นเมลนะครับของเรานะครับ โดยไม่ต้องใส่ @kku นะครับ หลังจากที่เรานะครับกรอกเมลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราติ๊กที่ Secure Login นะครับ และกด next นะครับ และใส่รหัสผ่านเมลของเราครับผม หลังจากที่เรานะครับใส่รหัสผ่านนะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วกด finish ได้เลยนะครับ โอเคครับ รอ connect แป๊บหนึ่งครับผม จะขึ้นเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ หลังจากที่ connect เสร็จ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาดูที่ไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีคำว่า Qsync ขึ้นนะครับ ตรงนี้ แปลว่าเราเชื่อมโยงกันเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรานะครับ เชื่อมโยงกันเรียบร้อยนะครับ เราจะมาลองนะครับ ย้ายไฟล์จาก Google Drive นะครับ เข้า Qsync ดูนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นไฟล์นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กด Copy ปกติได้เลยครับ หรือจะกดย้ายก็ได้นะครับ เลือกที่ Qsync ครับ กดเข้าไปครับ ก็สามารถกดวางได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เรานะครับ Copy ไฟล์หรือว่าย้ายไฟล์มานะครับ ต้องมาดูที่ Status และรอให้ติ๊กถูกก่อนนะครับ โอเคครับ สัญลักษณ์ติ๊กถูกหมายถึงว่าอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรานะครับย้ายไฟล์หรือว่า Copy ไฟล์มานะครับ เสร็จเรียบร้อย ให้เข้าไปที่ KKU Storage ครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับ ก็ให้เรากรอกนะครับ username ของเรานะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ @kku นะครับ แล้วก็กด next ได้เลยครับ และใส่รหัสของเราครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้กด login ได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เรานะครับ ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา โดยให้เราไปที่ File Station ครับ หลังจากที่กดไปที่ File Station นะครับ เราจะเอาไฟล์จาก Qsync นะครับ ที่เราเอาไปวางไว้เพื่อนำมาวางไว้ที่ Home นะครับ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรานะครับ กดไปที่ Qsync นะครับ หลังจากที่เรานะครับ กดมาที่ Qsync นะครับ จะเห็นได้ว่าเราเจอไฟล์ที่เรานะครับ ย้ายมาจาก Google Drive นะครับ แล้วเรานะครับจะเลือกไฟล์นี้นะครับ ไปที่ Home นะครับ เพื่อเก็บไว้ในพื้นที่ส่วนตัวของเรานะครับ โดยสามารถคลิก 2 ครั้งและกดลากมาไว้ที่ Home ได้เลยครับ โอเค หลังจากนี้นะครับ ให้เรามาเลือกที่ Move and Skip Duplicate File นะครับ ก็ทำการย้ายไฟล์เข้าไปที่ Home นะครับ ไฟล์ของเรานะครับ ก็จะหายไปและมาอยู่ที่ Home นะครับผม นี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ4ขั้นตอนที่ผมจะพูดไป ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวมข.ทุกท่านสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ กดติดตามมาได้เลยครับ สวัสดีครับ